ปีนี้โมทนาเดชสุดปัง ขอบคุณทีมพี่ๆแม่ๆนะครับทุกบ้านทุกชมรมเลย บ้าน AB หลายคนก็เดินทางไกลมาจากต่างจังหวัด ชุดบอสบอยที่ใส่โชว์สวยเท่มากค่ะขอบคุณครับโอ้ยแค่ใส่ชุดจีนกับเสื้อผ้าแล้ว เสื้อบอทุกคนผมยังไม่มีอะไรเลยตอนนี้ ยังไม่มีถุงเท้า <laughs> ยังไม่มีโทษนะ ยังบ่มีกางเกงนะคือทุกคนยุ่งหมดบ่มีเวลาไปซื้อ ยังบ่มีเวลาไปซื้อของเลยไหมฮะ เครื่องสำอางอะไรยังเป็นของเก่าตั้งแต่ปีที่แล้ว แต่มันก็ใช้ได้อยู่แต่บางอย่างมันหมด ก็ยังบ่มีเวลาไปซื้อ พี่น้องคิดเบิ่งเอา ผมยาวกับปล่อยให้มันยาวเลย คุณแอนก็ยุ่งก็วิ่งงานเหมือนกันครับอันนั้นก็แทบไม่ได้หยุดเลยหยุดว่าจะซ้อมก็ ต้องได้ไปงานอีกนะฮะ ก็ต้องมาเตรียมทองเพ่งทองอย่างอีก แอนนะแทบไม่ได้ซ้อมกับวงใหญ่เลยปีนี้ ซ้อมใหญ่ไม่ได้ซ้อมเลยด้วยซ้ำนะครับ เพิ่นก็เลยต้อง ใส่เวลาทำการบ้านของเพิ่นเพื่อเพิ่นกันคือเราก็เต็มที่แล้วเนาะ เราจะบอกว่าวันแรกแต่คำว่าวันแรกนี่แหละ ทุกคนก็จะตัดคลิปลงไปถ้าพลาดมันก็คือพลาดไปเลยใช่ไหมฮะพอมันคลิปมันไปอยู่ในโซเชียล มันก็เลยต้องแบบทุกคนต้องทำการบ้านกันหนัก เพื่อไม่ให้มันพลาดแล้วเพลงเนี่ย เพลงมันไม่ใช่ดนตรีปกติ ที่เป็น original ที่เราเอามาทำโชว์มันเป็นเพลงที่ครูฝึกเอาไปทำ arrange ดนตรีใหม่ให้มันแบบมีมิติที่เอื้อกับการทำโชว์ครับ มันก็เลยแบบว่ามันต้องได้ซ้อมหลายๆรอบแต่ยอมรับว่าเราเก่งอีหลี บ่ผ่านเลย เพลงเก่าแต่เอามาทำดนตรีใหม่ทุกเพลงครับ ทุกคนค่า arrange ดนตรี200,000ฟังดีๆคือดนตรีเป็นดนตรีใหม่ทั้งหมดนะครับ น้องเพชรน้องพลอยมาด้วยไหมครับโอ้ไกลมากเลยครับน้องโอ้ยอย่าพึ่งให้น้องมาเถอะ เล็ดโตนน้องเนี่ย ทุกคนน้องยังไม่ใช่วัยทำงานนะครับเป็นเด็กที่ทุกคนต้อง เราต้องดูแลอยู่ มักคักโชยายคำหอม <laughs> หลายคนที่ถามแล้วผมตอบไปแล้ว เช่น น้องเพชรน้องพลอยมาไหมเนี่ย ผมตอบไม่มาเนี่ย ท่านรับทราบแล้วท่านตอบกลับมาได้ไหมครับ ว่าอ๋อขอบคุณค่ะ รับทราบแล้วนะคะเอียงสีใดบ่ครับ เนี่ยมาอีกแล้วนี่ วันนี้แอนมาไหมคะ แอนไหนครับ วันนี้วงใจเกินร้อยครับผม พี่ ตอบผมหน่อยพี่กิ่งสรัญญาแอนไหน แอนใส เดี๋ยวไม่ต้องตอบแฟนคลับไม่ต้องตอบนะเดี๋ยวให้ผมตอบเอง